จ้าสวัสดีนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้ป้านันก็มาเปิดอ่าบอนสีให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกันอีกแล้วนะคะ ป้านันจะมาแบ่งบอนสีป้านันสวยๆเลย เดี๋ยวป้านันบอกเบอร์โทรป้านันก่อนเนาะ เบอร์โทรป้านันนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ห้า นะคะ เบอร์โทรป้านันนะถ้าใครสนใจต้นไหนต้นอะไรก็โทรทักมา แอดไลน์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวป้านันเริ่มบอกนะคะ ตอนนี้พาชมกันแป๊บหนึ่งก่อนนะว่ามีอะไรมั่งเนาะ พาชมกันก่อน อันนี้เป็นบอน อยู่ในตู้นะคะ นอกตู้ป้านันก็มี อ่า เดี๋ยวป้านันเริ่มกันเลยเนาะ เดี๋ยวป้านันเริ่มกันเลย เดี๋ยวป้านันเริ่มกันเลย นี่จะเป็นนพเก้า นพเก้าป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ สี่ร้อยห้าสิบ บาท ป้ายสวยๆกันเลยนะ ป้ายสวยๆกันเลย สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะคะ ใครอยากได้กระถางไหนซูมเลือกได้เลยนะคะ วงกลมเลือกได้เลยนะ ป้านันมีหลายกระถางนะ อันนี้หน้าสวยมากเลย ดูนะ มีครบสีเลยนะ อันนี้สวยมากเลยเนี่ย สี่ร้อยห้าสิบ สวยเลย ต่อไป ต่อไปเป็นเมืองใหม่นะคะ อ่า เมืองใหม่ป้านันก็ให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ เมืองใหม่ให้อยู่ที่ สี่ร้อย บาทนะคะ อ่า เอาถางไหนก็ซูมมาได้เลยนะคะ มีหลายกระถางนะคะ อ่า มีหลายถางนะ อ่า แล้วมาต่อกันด้วย มาต่อกันด้วยศิลาหุ้มทอง ศิลาหุ้มทองป้านันก็ให้อยู่ที่ สี่ร้อยห้าสิบ นะคะ สี่ร้อยห้าสิบ หน้าสวยๆกันเลยหน้าสวยๆกันเลย อ่า ป้านันมีสองกระถางนะคะ ศิลาหุ้มทองมีสองกระถางนะ สวยๆกันเลยนะ ป้านันคัดสวยๆมาแบ่งปันกันนะคะ อ่า เดี๋ยวอันนี้จะเป็น อาจารย์คง อาจารย์คงป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาทนะคะ อาจารย์คงป้านันให้อยู่ที่หกร้อยบาท ใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะคะ ป้านันแบ่งปันให้หนึ่งต้นนะ อ่า สุดรักสวยๆเลย สุดรักสวยๆเลย กระถางนี้ใหญ่แล้วนะ ดูป้ายนะคะ ดูป้ายโหดๆเลย ป้านันให้อยู่ที่แปดร้อยบาทนะคะ บอนด่างบอนสวยนะคะ แปดร้อยบาทนะคะ อ่า พัทยา มาต่อกันด้วยพัทยานะคะ พัทยา สี่ร้อยบาท พัทยา สี่ร้อยบาท ป้านันมีอยู่ในตู้นี้สองกระถางนะคะ ไซส์ใหญ่ๆกันเลยนะคะ สองกระถางกันเลย มาต่อกันด้วยพรหมพิมานพรหมพิมานป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบนะคะพรหมพิมานป้านันให้อยู่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นธาตุบางแก้วนะคะธาตุบางแก้วป้านันให้อยู่ที่เก้าร้อย ห้าสิบบาทเลยไซส์ใหญ่ๆสวยๆกันเลยนะคะไซส์ใหญ่ๆไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะไปอัพกระถางหกได้เลยนะคะเก้าร้อยห้าสิบนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเดือนมกราคมเดือนมกราคมป้านันให้อยู่ที่ สี่ร้อยบาทนะคะสี่ร้อยบาทเดือนมกราคมนะคะ อ่ามาต่อกันด้วยเท้าลำไพเท้าลำไพไซส์ใหญ่ๆกันเลยป้านันก็ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะไซส์ตั้งแม่กันเลยนะคะ สี่ร้อยบาท ไซส์รองลงมานี่ก็มีนะคะไซส์รองรองนี่ก็มีเขาไปป้ายทุกกระถางกันเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะ อันนี้จะเป็น รัตนสินไซส์ใหญ่ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทเลยรัตนสินไซส์ใหญ่นะคะ ไปเปลี่ยนกระถางแล้วนะไซส์ตั้งแม่กันทั้งนั้นเลยนะ มาต่อกันด้วยชมพูทวีปชมพูทวีปป้านันก็ให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทกันเลยอ้าวป้านันเซลเซลให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะ อ่าอันนี้ฉลองกรุงฉลองกรุงป้านันไซส์ใหญ่นี่ป้านันให้อยู่ที่ อ่าป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทอ่าป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะวันนี้นะคะ มีสองกระถางนะไซส์ใหญ่นะคะนี่นะ สวยงามมากเลยนะคะฉลองกรุง เหลืองเงินทองนาคเหลืองเงินทองนาคป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเลยไซส์ใหญ่ๆอย่างนี้กันเลยสองร้อยห้าสิบบาท อ่าไซส์เล็กนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ เหลืองเงินทองนาค อ่ามาต่อกันด้วยนี่เลยเหลืองทุ่งรัตนาเหลืองทุ่งรัตนาป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทนะคะเหลืองทุ่งรัตนานะคะ ใครสายเหลืองนะคะใครชอบสีเหลืองเหลืองนะ อ่าโอ้อันนู้นอีกป้านันเอาไม่ถึงอันนู้นเหลืองกาญจนาเหลืองกาญจนาป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะอันนั้นนะถางใหญ่เลย อ่ามาต่อกันด้วยอ่า ต้นนี้อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวป้านัน ต้นนี้นะคะสิริพรสิริพรป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยป้านันให้เซลเซลให้ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยรีบกันเลยนะคะรีบกันเลยสวยๆทั้งนั้นเลย อ่ามาต่อกันด้วย อ่า กำแพงเงินกำแพงเงินป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลยป้านันอยากนั่นเลยอยากแบ่งปันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยสวยๆเลย กำแพงเงิน ต้นนี้น้องชื่อบันดาลทรัพย์บันดาลทรัพย์ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะบันดาลทรัพย์ต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเงินแสนเงินแสนป้านันก็ให้อยู่ที่สามร้อยบาทเลยอ้าวป้านันให้อยู่ที่สามร้อยบาทกันเลยเซลเซลกันเลยนะคะ อ่านี่รวยล้นฟ้าไทยรวยล้นฟ้าไทยถังนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทให้อยู่ที่สองร้อยบาท สวยๆกันเลยนะ โอ้ยอันนี้สวยมากเลยนำโชคใหญ่ๆกันเลยนำโชคนะคะไซส์ตั้งแม่กันเลยนะคะป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะมีสองกระถางนะ ดูใหญ่แบบบึ้มๆเลยอ่ะ เนี่ย ใหญ่สุดเลยอ่ะ มีป้ายด้วยนะเนี่ย เห็นกันไหม ป้านันให้ห้าร้อยบาทเนี่ยไปเปลี่ยนกระถางแปดได้เลยนะ ใหญ่ๆกันเลยนะ ให้ห้าร้อยบาท อันนี้จะเป็นมหาโลหะมหาโลหะป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยบาทนะคะไซส์นี้นะไซส์ตั้งแม่กันเลยนะ สี่ร้อยบาทนะคะ นี่บัวหิมะบัวหิมะนะคะป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบบาทเลยบัวหิมะนะคะป้านันให้สองร้อยห้าสิบบาทรีบกันเลยนะ อ่าอันนี้ไซส์ใหญ่ๆสำหรับในตู้นะ ไซส์ตั้งแม่กันเลยมนสวรรค์มนสวรรค์ไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะไซส์ใหญ่เลยนะสูงเป็นคืบกันเลยนะ ใบใหญ่ๆฟอร์มสวยๆเลยสามร้อยห้าสิบบาทรีบกันเลยนะคะรีบกันเลย อ่าสาววารินสาววารินไซส์สามร้อยบาท ไซส์ใหญ่ไซส์ตั้งแม่กัน อ่าเดี๋ยวป้านันจะพาออกไปดูข้างนอกต่อนะคะอ่าสาววารินนะคะ อ่าพาชมก่อนตู้นี้พาชมแล้วจะพาไปดูข้างนอกอีกนะคะ ที่ป้านันคัดไว้ อ่าเดี๋ยวเราไปต่อข้างนอกในถาดข้างนอกกันอีกนะคะ จะมาต่อกันด้วยนะคะต่อกันด้วยข้างนอกนะคะ อ่ามีชมพูทวีปนะคะชมพูทวีปป้านันก็ให้อยู่ที่กระถางละสี่ร้อยบาททุกกระถางเลยนะคะกระถางละสี่ร้อยบาททุกกระถางเลยดูนะคะหน่ออ้วนๆอวบๆกันเลยก้านแดงแป๊ดเลยป้ายมาด้วย สวยๆกันทุกกระถางเลยสี่ร้อยบาทเท่านั้น อ่า อันนี้จะเป็นจังหวัดกระบี่จังหวัดกระบี่ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลยจังหวัดกระบี่นะคะให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบเลย อันนี้จะมาต่อกันด้วยเดือนมกราคมไซส์นี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบบาทเลยอ่ะสองร้อยห้าสิบบาทสวยๆกันเลยนะคะน่ารักน่ารักกันเลย เมืองใหม่เมืองใหม่ไซส์นี้ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยห้าสิบนะคะราคาเบาๆนะคะนอกตู้นะคะให้สองร้อยห้าสิบบาทสวยๆกันเลย อ้าว นางลากสดมาต่อกันด้วยนางลากสดป้านันให้อยู่ที่กระถางละห้าร้อยห้าสิบเลยนะคะมีอยู่ที่หกกระถางนะคะห้าร้อยห้าสิบทุกกระถางนะคะดูนะคะมีป้ายทุกกระถางนะ มีป้ายทุกกระถางเลยห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะมีหกกระถางนะรีบกันเลยนะป้านันมาแบ่งปันให้ได้แค่หกกระถางนะคะ อ่าอันนี้ก็เป็นไอ เดี๋ยว นพเก้านพเก้าต้นนี้ป้านันก็ให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทเลยป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทเลยอันนี้บอนนอกตู้นะคะ นพเก้านะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะหน้าสวยๆนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นร่ำรวยน้องชื่อร่ำรวยนะคะร่ำรวยต้นนี้ป้านันอ่าขอมากกว่าเขาหน่อย ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทนะคะร่ำรวยนะคะต้นสูงแล้วนะหลอดใหม่กำลังมานะคะหลอดใหม่กำลังมา สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยร่ำรวย อ่ามาต่อกันด้วยออมนาคออมนาคป้านันให้อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบบาทเลยสามร้อยห้าสิบบาทใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะคะป้านันมาแบ่งปันราคาเบาๆนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเอ่อ องค์หญิงทอฝันองค์หญิงทอฝันป้ายป้ายฮับฮับสวยๆกันเลยอ่าป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาทนะคะใบเขามีตำหนิหน่อยนึงนะ ใบเขามีตำหนิหน่อยนึงแต่อันนี้สวยอันนี้หลอดใหม่นะคะเป็นไม้แยกหน่อนะอันเนี้ยป้านันให้อยู่ที่ห้าร้อยบาท อ่ามีสองกระถางนะคะมีสองกระถางนะป้ายสวยๆกันเลยนะป้ายสวยๆกันเลยกระถางละห้าร้อยบาทนะคะ อันนี้มหาเศรษฐีมหาเศรษฐีต้นนี้ป้านันให้อยู่ที่สี่ร้อยห้าสิบบาทเลยป้ายสวยมากเลย อ่าลูกค้าท่านใดที่ยังได้ไม่ครบเคยสั่งป้านันไว้ทักป้านันมาเลยนะ นี่พญาขอมพญาขอมป้านันแบ่งปันให้กระถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะสามร้อยห้าสิบบาทนะคะพญาขอมนะ นี้จะเป็น ศิราเพชรศิราเพชรโอ้โหป้ายป้ายสวยๆกันเลยนะ กัดสีสวยมากันเลยป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทนะคะป้านันให้อยู่ที่สามร้อยห้าสิบบาทรีบทักป้านันมาเลยนะ ป้านันแบ่งปันให้ได้ถางหนึ่ง อ่ะมาต่อด้วยถาดบางแก้วข้างนอกมีห้ากระถางนะคะข้างนอกมีห้ากระถางถาดบางแก้วให้อยู่ที่เก้าร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันเก้าร้อยห้าสิบบาทสวยทุกกระถางนะคะทั้งในตู้ทั้งนอกตู้นะคะ สวยแข็งแรงมาก พัทยาอยู่นอกก็มีอีกสองกระถางนะคะพัทยาอยู่ข้างนอกก็มีอีกสองกระถางนะป้านันคัดคัดจากตู้อื่นมานะคะ อ่ามาต่อกันด้วยมนต์สวรรค์ มนต์สวรรค์ถางนี้ป้านันให้อยู่ที่ สามร้อยบาทให้อยู่ที่สามร้อยบาทนะคะมนต์สวรรค์สวยๆเลยสำหรับถางนี้ป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเอาใครเอาสองร้อยบาทบอกป้านันใครเอาสามร้อยบอกป้านันนะคะ เอาเงินแสนเงินแสนรุ่นนี้ ดูป้ายสวยๆกันเลย ป้ายสวยๆกันเลยเงินแสนเบบีป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยห้าสิบเลยอ้าวเซลเซลให้กันเลยสองร้อยห้าสิบนะคะนอกตู้สองร้อยห้าสิบนะคะมีห้ากระถางเลยนะคะ ป้านันมาให้พิเศษวันนี้นะคะ สวยๆกันเลยอ่า มาต่อกันด้วยอันนี้จะเป็น เจ้าหญิงเจ้าหญิงป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเจ้าหญิงป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทโตขึ้นเขาจะแดงสวยมากเลยนะเจ้าหญิงนะ อันนี้ต่อกันด้วยคนโท อ่าคนโทนาคคนโทนาคป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทเหมือนกันสองร้อยบาทนะคะคนโทนาคมีสองกระถางนะคะดูนะคะใครยังไม่มีรีบสะสมเลยนะน้องชื่อคนโทนาค อ่ามาต่อกันด้วยอันนี้สร้อยสังวานสร้อยสังวานป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทเลยอ้าวสองร้อยบาทรีบกันเลยนะถาดนี้ป้านันจะเอาราคาละสองร้อยบาทนะคะ อ่าอันนี้จะเป็นเดือนกรกฎาคมใครเกิดเดือนกรกฎาคมอ้าวป้านันให้อยู่ที่ สองร้อยบาทอ้าวป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทกันเลย รีบจัดกันเลยนะคะรีบจัดกันเลย มาต่อกันด้วยอ่า มหาดไทยมหาดไทยป้านันมาแบ่งปันให้อยู่กระถางหนึ่งมหาดไทยนะ อ่าป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทมหาดไทยนะคะอ่ามาจัดโปรให้กันนะคะ นี่รัตนพลป้านันก็ให้สองร้อยบาทรัตนพลนะคะ อ่าหริบุญชัยหริบุญชัยป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะหริบุญชัย อ่า ต้นนี้นะคะ ขุนสัน ขุนสันป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ขุนสันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะ ขุนสันนะ อ่ามาต่อนี้ดูมามาต่อทางนี้ อันนี้จะเป็นสองฝั่งโขงสองฝั่งโขงนะคะสองฝั่งโขงทางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทสองฝั่งโขงทางนี้ป้านันให้อยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะคะ อ่า อันนี้ จะเป็น อะไรเนาะ อ่าเดี๋ยวสุนทรภู่ป้านันเอาสุนทรภู่ก่อนสุนทรสุนทรภู่ป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทสุนทรภู่นะคะ มีสามกระถางนะคะสุนทรภู่นะคะ มีสามกระถางนะ สุนทรภู่นะคะป้านันให้อยู่ที่สองร้อยบาทมีสามกระถาง อ่า อันนี้จะเป็นเท้าจันทชนเท้าจันทชนอ่ะป้านันเซลให้เลยให้สองร้อยบาทรีบกันเลยนะคะให้สองร้อยบาท ใครไวใครได้เด้อ นารีบูรพานารีบูรพาป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะป้ายมาแล้วนะให้อยู่ที่สองร้อยบาท ป้านันแบ่งปันสุดๆเลยนะวันนี้ อันนี้ก็จะเป็นบอนเก่า บอนเก่าพญาชาละวันอ่าพญาชาละวันป้านันก็เซลให้เลยสองร้อยบาทอ่ะ พญาชาละวันนะคะสองร้อยบาท ศิลาเพชรอันนี้ศิลาเพชรแบบเขียวนะคะศิลาเพชรแบบเขียวป้านันก็ให้สองร้อยบาทเลยศิลาเพชรแบบเขียวนะอันนึงแบบแดงอันนึงแบบเขียวนะคะ ให้อยู่ที่สองร้อยบาท อ่าต้นนี้นะคะ จะเป็น บัวแก้วบัวแก้วป้านันก็ให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะคะบัวแก้วน้องชื่อบัวแก้วนะคะให้อยู่ที่สองร้อยบาทนะ อ่าเดี๋ยวคลิปนี้ป้านันจะทำเป็นคลิปสั้นๆนะเดี๋ยวป้านันจะทำคลิปต่อไปจะเป็นคลิปหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยห้าสิบนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นคลิปไม้ด่างไม้สวยนะคะ อ่าเดี๋ยวพาชมก่อนนะพาชมก่อนเดี๋ยวป้านันจะพา ชมไออันนี้เพิ่มก่อนนะ เดี๋ยวป้านันจะขอจบคลิปนี้ก่อนว่าใครสนใจต้นไหน ต้นอะไรก็ทักป้านันมาได้เลยป้านันจะทำเป็นคลิปสั้นๆเนาะอ่าใครสนใจรีบโทรหาป้านันนะว่ามันไม่มีมากนะคะ อ่าป้านันก็ขอสวัสดีสำหรับคลิปนี้นะคะป้านันก็ขอสวัสดีสำหรับคลิปนี้นะสวัสดีจ้า